สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะเขือนะคะ วันนี้น้องมะเขือจะมารีวิวนิยายวายเรื่องว่าด้วยจุดจบของการไปช่วยตัวร้าย เรื่องนี้แต่งโดยคุณเฟิ่งอวี่เนี่ยลิขสิทธิ์ในไทยอยู่กับสำนักพิมพ์ Clover Book มีทั้งหมด 3 เล่มจบ เรื่องนี้เป็นแนวตายแล้วทะลุมิติเข้าไปในนิยาย setting จีนโบราณเทพเซียน ใครที่ชอบพระเอกเม่หมาคลั่งรักร้ายกับคนทั้งโลก ดีกับเธอแค่คนเดียว พระเอกชอบแกล้งทำตัวใสซื่อต่อหน้านายเอก นายเอกฉลาดทันคน แต่ไม่เคยรู้ทันพระเอกสักที พระเอกชีวิตรันทด น่าสงสารมากๆ มีนายเอกเป็นแสงสว่างหนึ่งเดียวในชีวิต ขอแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ สนุกมาก ครบรส อร่อยเหาะคำเตือน เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงต่อทั้งร่างกายและจิตใจ อาจขัดต่อความเชื่อทางศีลธรรมอันดี ตัวละครมีความบิดเบี้ยว มีฉากสยองขวัญบรรยายถึงเลือดและฉากการตาย พระเอกเคยถูกข่มขืนโดยผู้อื่นมาก่อน ผู้ฟังที่มีอายุน้อยกว่า 25 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เดี๋ยวน้องมะเขือจะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีสปอยล์นายเอกของเรามีชื่อว่าซ่งชิงสือ เขาเป็นนักเรียนแพทย์ที่ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับการทดลอง เพื่อที่จะหาทางรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงของตัวเองให้หายขาด ถึงเขาจะมีหน้าตาที่หล่อเหลามาก แต่ด้วยอาการป่วยแบบนี้ อย่าว่าแต่สาวๆที่มักจะคอยดูแลเขาเหมือนกับเป็นคุณแม่ ขนาดพวกผู้ชายที่มีนิสัยเกเร ยังคอยปกป้องเขาเหมือนกับเป็นคุณพ่อของเขาด้วยซ้ำ ชีวิตนี้ของซ่งชิงสือ เลยเป็นได้แค่หนุ่มโสดซิงที่ไม่เคยมีความรักมาก่อน หลังจากที่เขาตาย ระหว่างที่เขาอยู่ในโลกหลังความตาย ก็มีเสียงระบบดังขึ้น ระบบบอกว่ามีภารกิจหนึ่งอย่างอยากให้เขาช่วยทำ ก็คือเขาต้องทะลุมิติเข้าไปในนิยายแนวเทพเซียนเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องยอดเตาหลอมโฉมงามแห่งยุค แล้วคอยช่วยเหลือนายเอกในนิยายเรื่องนี้ ให้มีชีวิตที่ดีและมีความสุข เพื่อที่จะลดความโกรธแค้นของเหล่านักอ่าน ที่ไม่พอใจกับตอนจบดั้งเดิมของนิยายเรื่องนี้ และกับการที่ซ่งชิงสือจะได้เข้าไปอยู่ในนิยาย และมีร่างกายใหม่ที่สมบูรณ์แข็งแรงไร้โรคภัย นาทีที่ซ่งชิงสือได้ฟังข้อเสนอ เขาก็ตอบตกลงทันที เพราะการที่มีร่างกายที่แข็งแรง เดินเหินได้อย่างอิสระเสรี นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเขาเลย อย่าว่าแต่ให้เขาขึ้นเขาลงห้วย ต่อให้ภารกิจจะส่งเขาไปลุยในกองเพลิง เขาก็พร้อมที่จะไป พอซ่งชิงสือตอบตกลงกับระบบเรียบร้อย เขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง พบว่าตัวเองอยู่ในป่าบนเขา ท่ามกลางทิวทัศน์งดงามราวกับเทพนิยาย สายลมพัดเอากลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์และสมุนไพรลอยมา ความทรงจำทั้งหมดของเจ้าของร่างทำให้เขารู้ว่าตัวเขาเป็นหมอเทวดา ประมุขของหุบเขาโอสถแห่งนี้ และเป็นนักปรุงยาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในพิภพเซียน วิชาแพทย์ของเขาสามารถชุบชีวิตคนได้เลย ซึ่งทุกอย่างมันก็เข้าทางซ่งชิงสือพอดี เพราะว่าตัวเขาก็เป็นนักเรียนแพทย์คนหนึ่ง จะให้เนียนเป็นหมอเทวดา แบบนี้มันงานหมูหมูซ่งชิงสือได้รับบัตรเชิญให้ไปงานเลี้ยงของคนใหญ่คนโตที่จะจัดขึ้นในพิภพเซียนแห่งนี้ และที่งานนี้ระบบบอกว่านายเอกของเรื่องอยู่ที่นั่นด้วยซ่งชิงสือเลยเริ่มปฏิบัติภารกิจเพื่อไปช่วยนายเอกของนิยายเรื่องนี้ทันที ถึงจะบอกว่าเป็นงานเลี้ยง แต่มันก็ไม่ต่างจากสถานเริงรมย์เลย เพราะที่งานเต็มไปด้วยทาสชายบำเรอกาม พอซ่งชิงสือไปถึง เขาก็พยายามมองหานายเอกของนิยายทันที แต่ด้วยความที่เขาก็ไม่รู้ว่าหน้าตาของนายเอกในนิยายเป็นยังไง มีเพียงแค่คำบรรยายนิดหน่อยที่ระบบบอกว่านายเอกจะต้องมีท่าทางที่ดูน่าสงสาร และหน้าตาอ่อนหวานงดงามมากซ่งชิงสือเลยต้องใช้เซนส์เอา เขามองไปรอบๆ เห็นทาสคนหนึ่งดูงดงามมาก แต่ก็ยังไม่ได้งดงามจนชวนตะลึงขนาดนั้น แถมยังไม่ได้ดูน่าสงสารเท่าไหร่ เขาเลยมองผ่านไป จนไปสะดุดเข้ากับทาสชายคนหนึ่ง ที่กำลังเริ่มทำการแสดงอยู่บนเวที ทาสคนนั้นสวมชุดโปร่ง สีแดงสด ผ้ามันบางมาก จนสามารถมองทะลุเห็นเนื้อหนังข้างในของเจ้าตัวได้เลย เขามีหน้าตางดงามมาก จนทำให้คนหลงเสน่ห์ไม่อาจละสายตาได้ และตามเนื้อตัวของเขาก็ยังมองเห็นรอยช้ำจางๆ จากการถูกใช้กำลังทำร้ายอีกด้วยซ่งชิงสือเลยคิดเอาเองว่า คนคนนี้ที่ทั้งงดงามมาก และก็ดูน่าสงสารสุดๆ น่าจะต้องเป็นนายเอกในนิยายเรื่องนี้ที่เขาต้องมาช่วยแน่ๆ พอตัดสินใจได้ดังนั้นซ่งชิงสือก็เลยเริ่มแผนการช่วยเหลือ จนสามารถพาทาสชายคนนั้นกลับมายังหุบเขาโอสถได้สำเร็จซ่งชิงสือทั้งคอยดูแล เอาใจใส่เรื่องอาหารการกิน ช่วยรักษาแผลให้ด้วย ทาสคนนั้นตอนแรกก็คิดว่าซ่งชิงสือทำดีหวังผล คงอยากจะนอนกับตัวเอง เพราะโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ เขาเลยลองเปิดไหล่เสื้อ แล้วลองพูดเชิญชวนซ่งชิงสือดู แต่ซ่งชิงสือกลับนิ่งเฉย ไม่สนใจการเชิญชวนนี้ แถมยังช่วยเขาจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย พร้อมพูดกับเขาว่า
อากาศที่นี่มันหนาวเย็นมากนะ เจ้าต้องสวมเสื้อผ้าให้กระชับเข้าไว้ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา เจ้าพักผ่อนได้แล้วล่ะ
และซ่งชิงสือก็เดินออกไปอย่างเงียบเชียบ ทาสชายคนนี้มีชื่อว่าเย่อู่ฮวน ตอนนี้เย่อู่ฮวนรู้แล้วว่า ซ่งชิงสือตั้งใจช่วยเขาจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝง เขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันที่ตัวเขาตั้งใจจะวางแผนจบชีวิตตัวเอง ท่ามกลางความวุ่นวายในงานเลี้ยง กลับมีคนผู้หนึ่งช่วยชีวิตเขาไว้ และยังพากลับมาเลี้ยงดูอย่างดี เขาหวนนึกถึงเรื่องราวในอดีตก่อนที่ตัวเขาจะมาถึงจุดต่ำสุดในชีวิตอย่างทุกวันนี้ ตัวเขาเคยเป็นเด็กหนุ่มมากพรสวรรค์ พอถึงอายุที่สามารถบำเพ็ญเพียรได้ ก็คงจะกลายเป็นสุดยอดคนเหนือคน แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ตอนนั้นเมื่อเขาอายุถึงเกณฑ์ที่จะสามารถฝึกบำเพ็ญเพียรได้ เขาฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์ที่ดูมีจิตใจดี เขาออกเดินทางกับอาจารย์ไปทั่วทุกที่ จนมาถึงบ้านของคนใหญ่คนโตคนหนึ่ง และที่นั่นมีเด็กหนุ่มมากมายถูกพามาขายเป็นทาส อาจารย์ของเขาเองก็ได้ขายเขาให้กับเศรษฐี นึกไม่ถึงเลยว่าความจริงอาจารย์ของเขาเป็นพวกค้าทาสและการเป็นอาจารย์เพียงแค่ทำบังหน้าเท่านั้น จากที่เขาควรได้ฝึกเป็นเซียน ก็ต้องกลายมาเป็นทาสชายบำเรอกาม เขายอมตายดีกว่ายอมทิ้งศักดิ์ศรี แต่พวกมันใช้ยาเสพติดกับเขา ล่ามโซ่เขาไว้ ทำให้เขาไม่อาจขัดขืนได้ และพวกมันยังทำลายเส้นลมปราณของเขาทั้งหมด เพื่อไม่ให้เขาสามารถฝึกวิชาเซียนหรือหนีไปไหนได้อีก แค้นนี้ฝังลึกถึงกระดูกดำ เขาจะไม่มีวันลืม สักวันเขาจะกลับไปแก้แค้นพวกมัน ความตายของพวกมันเท่านั้นที่จะล้างหนี้แค้นนี้ได้ ระหว่างที่ความเจ็บปวดในความทรงจำแล่นผ่านหัวใจ กลิ่นหอมของสมุนไพรก็โชยมา ช่วยบรรเทาความชอกช้ำในจิตใจของเขา ทำให้สมองปลอดโปร่ง จนทำให้เขาพลอยหลับไป คืนนี้เป็นคืนแรกในรอบหลายปี ที่เขาสามารถนอนหลับได้อย่างโล่งใจ และทาสคนนี้ที่มีชื่อว่าเย่อู่ฮวน เขาเป็นพระเอกของพวกเราที่ต้องคู่กันกับซ่งชิงสือค่ะ ซึ่งเย่อู่ฮวนไม่ใช่นายเอกของเรื่องยอดเตาหลอมโฉมงามแห่งยุคหรอกค่ะ คือซ่งชิงสือไปช่วยคนมาผิดคน ความจริงแล้วเย่อู่ฮวนเป็นตัวร้ายในนิยายเรื่องนี้ และมีชะตากรรมที่ต้องตายไปตั้งแต่ตอนที่งานเลี้ยงแล้ว แต่ว่าเพราะซ่งชิงสือไปช่วยเขามา เขาก็เลยรอดชีวิตมาจนถึงตอนนี้ แถมซ่งชิงสือยังดูแลสารพัดจนซ่งชิงสือกลายเป็นแสงสว่างหนึ่งเดียวในชีวิตของเย่อู่ฮวนไปซะแล้ว และในอนาคตก็จะเป็นเพียงคนเดียวที่เย่อู่ฮวนทนุถนอมด้วยค่ะ ส่วนนายเอกตัวจริงของเรื่องนี้ก็คือทาสคนแรกที่นายเอกเห็นแล้วคิดว่าหน้าตางดงามแต่ยังงามไม่มากพอคนนั้นแหละค่ะ ด้วยความที่ซ่งชิงสือไม่เคยอ่านนิยายอะไรเลยมาก่อน และไม่มีประสบการณ์ด้านความรักทำให้แยกระหว่างความงดงามแบบนายเอกกับแบบตัวร้ายไม่ออก และกว่าที่ซ่งชิงสือจะรู้ตัวว่าตัวเองช่วยคนมาผิดคน ก็ต้องใช้เวลาไปอีกสักพักเลยค่ะ เอาละสิ แล้วแบบนี้ซ่งชิงสือจะทำยังไงต่อ ดันเก็บหมาป่าห่มหนังแกะได้หนึ่งอัตราซะด้วย แล้วนายเอกในนิยายตัวจริง จะรอดหรือจะร่วง รวมถึงพระเอกเยวูฮวนของเรา เขาจะกลับไปแก้แค้นแบบผู้ชาย turn สาย dark ยังไงนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ต้องไปตามอ่านในเรื่องว่าด้วยจุดจบของการไปช่วยตัวร้ายด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถอ่านแบบรายตอนได้ที่มารีเลยค่ะ เดี๋ยวน้องมะเขือจะแปะลิงก์สำหรับอ่านไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ วันนี้น้องมะเขือขอจบการรีวิวเรื่องว่าด้วยจุดจบของการไปช่วยตัวร้ายเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ น้องมะเขือขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย